ต้องบอกงี้ก่อนนะฮะคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ตีแบดเก่งแล้วตีแบดเป็นแล้วแล้วก็มีฝีมือในระดับหนึ่งอ่ะ ผมคิดว่าไม้ตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับคุณนะแล้วก็กดปิดได้เลยนะครับ แต่ว่าคนที่กำลังฝึกตีแบดคนที่เริ่มต้นตีแบดหัดตีมือใหม่หรือว่าเป็นเด็กที่กำลังฝึกซ้อมเนี่ยไม้ตัวนี้น่าสนใจแล้วก็อยากจะ ให้ดูให้จบนะครับสเปคของไม้ตัวนี้นะฮะออกมาน้ำหนักเดียวนะครับ 4U แล้วก็ผมขึ้น N ตัวนี้เป็น X-Bolt 65นะครับขึ้น 27 แล้วก็ตัว grip ก็แกะ grip เดิมแล้วก็พันแบบที่ชอบนะ Nanoflare Nextage เนี่ยก็ได้เทคโนโลยีมาจากตัวรุ่นพี่ พวก Sonic Flare System Nano Cell แล้วก็ไอตัว ST Graphite ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ให้เทคโนโลยีมาน้อยน้อยพอสมควรนะฮะกับไม้ราคาเท่านี้แต่ว่า feeling ที่ได้ก็โอเคแหละตีก็สนุกดีส่วนที่ผมชอบเนี่ยก็คือตัวเฟรมไม้เนี่ยก็จะไม่ได้ เป็นไม้ที่แบบว่าเฟรมใหญ่เหมือนตัว Nanoflare 700ละไอตัวนั้นน่ะน่ากลัวเวลาขึ้นเอ็นอันนี้ก็เป็นเฟรมที่ยังเป็นแบบเฟรมขนาดกว้างอยู่แต่ว่าไม่ได้กว้างเหมือนไอตัว700แล้วนะฮะแล้วก็ชอบที่ว่าเขาใส่ตัวนี้มา ผมชอบสีของมันมากนะแล้วก็โดยรวมเนี่ยทำออกมาได้สวยถูกใจมากนะครับลวดลายสวยมากนะฮะถ้าพูดถึงไม้สีขาวที่ Yonex ทำออกมาในช่วงหลังๆเนี่ยดูดีเลยนะครับนึกถึงตัวที่เป็น Z-Force หลินตันนะครับสีขาวแล้วก็ตัวไอ้ Voltric ตัว 70 E2 นะครับผมรู้สึกว่าคนที่ชอบสีขาวเนี่ยมันแต่งไม้ง่ายนะฮะอยากจะใช้ grip ตัวไหนก็ใส่ได้ N ก็เลือกที่สีสวยๆได้สมมุติว่าผมขึ้น N สีชมพูแล้วก็ grip เอาเป็นสีชมพูมันก็ไปด้วยกันได้ก็เป็นไม้ที่น่ารักนะฮะสีสันแบบสดใสนะฮะ คือ base ของเขาเป็นสีขาวอยู่แล้วไงใครอยากจะแต่งไม้ก็ สบายเลยนะฮะแต่ว่าข้อควรระวังนิดนึงเวลาใช้ไม้สีขาวเนี่ยมันเป็นรอยง่ายนะฮะอันนี้แค่เอาใส่ไว้ในกระเป๋าเนี่ย รอบๆก็แบบเริ่มจะมีรอยดำรอยขูดรอยเสียดสีแล้วนะฮะผมก็แก้ด้วยการมี ผ้านะครับ ใช้ผ้าอย่างเงี้ยเช็ดมัน ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งพวกคราบต่างๆเนี่ยก็จะ หายไปนะฮะ แต่ว่าถ้าถามว่าเช็ดอย่างนี้ทุกไม้ไหมก็ไม่ได้ทุกไม้นะฮะเฉพาะไอ้ตัวนี้แหละเพราะว่าสีนู่นสีนี่มันจะชอบติดนะบางทีพอหัวลูกเนี่ยมันโดนสีสกรีนเอ็นปุ๊บแล้วเราตีแป๊กอันนี้ก็เปื้อนอีกละก็ได้เช็ดอีกละ character ของไม้เนี่ยมันเป็นไม้ที่เขาเรียกว่าสร้างมาเพื่อมือใหม่อย่างแท้จริงนะฮะเป็นไม้ที่ตีง่ายแล้วก็เป็นมิตรกับมือใหม่สำหรับใครที่แบบมือสูงๆแล้วยังไม่ปิดคลิปนี้ไปก็ขอบคุณมากนะฮะก็สำหรับมือสูงเนี่ย เวลาใช้ไม้ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย มีพลังในการส่งลูกเท่าไหร่แล้วรู้สึกว่าเวลาใช้แล้วมันเปลืองแรงนะฮะเพราะว่ายิ่งเวลาเราจะต้องการเกมบุกที่มัน เด็ดขาดนะฮะใส่แรงลงไปในไม้ตัวนี้ ลูกมันก็ได้ตามแรงที่เราไปแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเราเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสำหรับมือเก๋ามือเก่งแล้วนะฮะไปเลือกตัว Nanoflare 700 800 หรือว่า 1000Z มันเหมาะกว่านะครับไอตัวเนี้ยปล่อยให้แบบว่า New Gen เขาใช้กันนะฮะ
เพิ่งตี Nanoflare Nextage วันแรกนะครับรู้สึกว่า หัวมันแบบมันเบาแล้วมันจับจังหวะยากนิดนึงแต่ว่า feeling โดยรวมอะไม้มันดีนะแต่ว่าเวลาที่เราจะแบบ ตีลูกเกมบุกเนี่ย หรือว่าเกม control เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นไม้ตีง่ายแต่ว่า ด้วยแรงเดิมของเราอ่ะ มันทำให้รู้สึกว่า ลูกมันออกไปเบากว่าปกติ เป็นปัญหาที่ ผมว่าถ้าได้ใช้หลายๆทีเนี่ย น่าจะจับ character มันได้มากขึ้นแล้วก็น่าจะพอที่จะแบบว่าปรับตัวเข้ากับไม้ได้มากขึ้นเพราะว่าอุปกรณ์เวลาเราเลือกเนี่ยมันต้องทุ่นแรงเราเนี่ยไม่ได้ต้องมาแบบว่าทำให้เรา เปลืองแรงนะครับ เดี๋ยว วันสองวันนี้เดี๋ยวไปลองอีกรอบนึง
พูดถึง feeling ไม้ตัวนี้นะฮะถ้าผม มองในมุมของมือใหม่นะฮะไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ตีง่าย เป็นไม้ที่ส่งลูกออกไปได้ง่ายทั้งลูกเซฟลูกดาดลูกตบลูกหยอดโดยรวมของเขาอะ Yonex ทำไม้รุ่นนี้ออกมาให้มันกลางๆมากๆไปจนแบบรู้สึกว่ามันกลางค่อนไปทาง ต่ำด้วยซ้ำนะฮะคำว่าต่ำนี่หมายถึงว่าระดับในการใช้นะมือสูงก็จะเป็นอีกรุ่นนึงแต่เนี่ยมันจะอยู่กลางๆแล้วก็แบบไปสำหรับมือแบบมือใหม่ๆเลยที่แบบใช้ไม้แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะตีลูกนั้นยากลูกนี้ยากนะฮะ ถ้าให้พูดให้เข้าใจเนี่ยก็เหมือนว่า เราไปใช้พันแซตบ เราตบด้วยวงสวิงเดิมเราตบด้วยแรงที่เรามีแต่ว่ากลับกลายเป็นลูกมันโชยลูกมันเหินนั่นก็เพราะว่าไม้มันใช้งานยากแต่ไม้ตัวเนี้ยผมว่าถ้าเราต้องการลูกไหนมันก็ตีได้ง่ายแต่ว่าถ้าต้องการความรุนแรงของลูกตบเนี่ยไม้ตัวนี้ยังให้ไม่ได้นะฮะ ไม้แบตนะครับพอใช้เวลากับมันไปสักระยะหนึ่ง มนุษย์เรามันปรับตัวได้ไงพอใช้ไประยะหนึ่งเราก็คุ้นเคยกับมันแล้วก็ตีมันได้เข้ามือนะฮะ จุดเดียวที่ไม่ชอบก็คือมันตบเบามากพลังในการตบเนี่ย น้อยนะครับดังนั้น คนที่คิดว่าจะใช้ไม้ตัวนี้แล้วจะเอาไปตบเนี่ย ล้มเลิกความคิดแล้วก็ไปดูตัวอื่น ถ้าถามผมว่าไม้ตัวนี้น่าซื้อหรือเปล่า ในมุมของมือใหม่ ถ้าเราแบบว่าเป็นมือใหม่ น่าซื้อมาก เอามาใช้ตีได้สนุกมาก ไม่ต้องหวังผลอะไรนะ เอาตีสนุก เอาไม้สวยงาม ไอ้ตัวเนี้ยดีมาก จุดหนึ่งที่โดนถามมาเยอะมากว่า ระหว่าง Nanoflare 700 กับ Nanoflare Nextage เอาตัวไหนดี ถ้าผมเป็นคนถามแล้วก็รู้มือตัวเองนะ ถ้าผมตีแบตเป็นแล้วตีเก่งแล้ว ผมจะเอาตัว 700 นะฮะ แต่ถ้าผมยังงูงูปลาปลาตีเล่นอยู่ ผมจะเอาตัวนี้นะฮะ เหตุผลก็เพราะว่าไม้มันเล่นได้สนุกกว่า แล้วมันก็ไม่ได้ต้องการพลังในการเล่นในการใช้งานเยอะขนาดนั้นนะฮะสำหรับไม้ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้ก่อน แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักแบด มือใหม่ทุกคน แล้วก็น้องๆที่ซ้อมแบดทุกคนนะครับ ยังไงก็ตีแบดให้สนุก ขอให้เจออุปกรณ์ที่ถูกใจนะครับ สวัสดีครับ